ต้นตอปัญหาของการขายบ้านไม่ออกเพราะสิ่งนี้เลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ แล้วคุณซื้อบ้านมารีโนเวทแต่ปรากฏว่าทำไปแล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่คุณทำมันขายไม่ออก มันไม่มีใครทักมาเลยนะคะ คุณลองดูซิว่าคุณมีปัญหาที่เรื่องนี้หรือเปล่าค่ะ สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าใช้ในการตัดสินใจ ซื้อบ้านซื้อคอนโดของคุณคือ ความคุ้มค่าค่ะ มันไม่เกี่ยวเลยนะว่าคุณจะขายบ้านหลังนั้นราคาเท่าไหร่ ถ้าคุณตกแต่งอย่างสวย พร้อมเข้าอยู่ ลูกค้ารู้สึกว่าถือแค่กระเป๋าเข้ามากับราคานี้มันคุ้มค่ามาก ลูกค้าพร้อมจ่ายนะคะ โดยที่ไม่สนใจเรื่องราคา เช่นเดียวกัน ตอนคุณบอกว่าคุณขายบ้านแบบปรับปรุงธรรมดา ไม่ได้สวยเวอร์วัง แต่ราคาเหมาะสม แถมดูแลสินเชื่อให้ ลูกค้ารู้สึกว่านี้คุ้มค่าสะดวกกับเขา อันนี้เขาก็พร้อมจ่ายเช่นเดียวกัน ดังนั้นกลับมาที่ตัวคุณค่ะว่าคุณจะมอบคุณค่าอะไรให้กับลูกค้า ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้ม ราคานี้3 ล้าน 2ไม่แพงเลยพร้อมจ่าย ถ้าเขารู้สึกว่าคุ้มไม่มีคำว่าแพง สรุปนะคะ ต้นตอของปัญหาที่ลูกค้าเนี่ยไม่ซื้อบ้านของคุณนะคะเพราะเขารู้สึกว่าราคาเนี้ยที่เขาต้องจ่ายไปอะค่ะ มันไม่คุ้มค่ากับเงินที่เขาต้องเสีย ดังนั้นหน้าที่ของเรานะคะ เราต้องนำเสนอให้เขาเห็นว่าบ้านของคุณที่คุณต่อเติมมาปรับปรุงมาอย่างดีกับราคานี้มันคุ้มค่าคุ้มราคา และเขาคู่ควรที่จะได้รับ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะคะ ยังไงคุณตั้งราคาไหนลูกค้าก็ซื้อค่ะ ถ้าวันนี้อยากจะขายบ้านขายคอนโดให้ได้ราคา และขายออกได้ไวนะคะครูฝนมีคอร์สสุดยอดนักขายขยายตัวบนโลกออนไลน์ ใครที่มีปัญหาเรื่องการขายอยู่ แล้วก็อยากจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้และทำได้เองจริงๆสักทีนะคะ ติดต่อ LINE @SITUMFON ค่ะ